เอ้ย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 
โดเรม่อน ตอนเมืองของเล่น
อุ้ยหนัก เอ้ย
เฮ้ยหอบกล่องอะไรมาน่ะ
ของเล่น
เออ
ซึเนโอะเขายกของเล่นให้ฉันน่ะ
ฮ่า เฮ้ยไหนโอ้โหจริงด้วยแฮะยอดเลยซิเนโอคนนั้นน่ะนะยอมยกของเล่นให้นายเฮ้ยลมอะไรมันพัดมากันแน่นะเนี่ยอ้าว อ้าว นี่อย่าบอกนะว่าของเล่นพวกนี้มัน
ใช่ทุกชิ้นนั้นมันพังหมดแล้วสิ
นั่นไงนึกแล้วเชียว
ทีแรกนายก็คิดว่าซึเนโอะใจป้ำใช่ไหมล่ะ
แล้วไปที่ได้รับของแบบนี้มาจากเขาเรา
คือว่ามันก็ ว้าวยอดเลย สุดยอดจริงๆ
ใช่มากลองดูสิตัวถังดุดันเหมือนสัตว์ป่าเลยนะเนี่ย
จริงด้วยเท่ชะมัด เออจริงสิ
<laughs>
แล้วเครื่องเก่าไปไหนแล้วอ่ะ
เครื่องเก่าเหรออ๋อนั่นน่ะเหรอโดนใจแอนเหยียบพังอะดิ
หา
นี่ไง
ว้ายแย่จังเลย แล้วนายจะทำยังไงอ่ะ
จะทำไงได้ล่ะก็ต้องโยนทิ้งอะดิ
โอ้น่าเสียดายออก
งั้นฉันให้นายเอาป่ะล่ะฮะ
คือ จะให้ของแบบนี้มาก็
ก็บอกว่าเสียดายไม่ใช่เหรออ่ะจริงสินะฉันยังมีของเล่นที่พังแล้วอีกเพียบเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน อ้าว เยอะอย่างนี้เชียวเหรอ
ขอบใจมากเลยนะกำลังกลุ้มเลยว่าจะทำยังไงกับมันดีนายรักษาให้ดีๆล่ะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เอาก็พอจะเข้าใจเรื่องราวนะแต่จะทำยังไงกับพวกนี้ล่ะ
นั่นน่ะดิ
ถ้าแม่เห็นเข้าต้องโดนดุแน่เลยเชื่อสิ
ฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะแต่รู้สึกว่ามันน่าสงสารนะ
ฮะ
มันก็แค่พังนิดหน่อยหรือว่าชิ้นส่วนขยับไม่ได้นิดเดียวก็โดนเอาไปทิ้งอย่างไม่ใยดีละถ้าเป็นของเล่นของฉันนะมันต้องรอให้ฉันช่วยซ่อมให้แน่ๆเลย อยากทำอะไรให้กับพวกมันบ้างจังเลย
โนบิตะโอ้โห ความใจดีของนายแบบนั้นนะนี่เป็นส่วนดีของนายจริงๆเลย
ฮะ
ชุดหน่วยพยาบาลของเล่น
หน่วยพยาบาลเหรอ
ใช่ไปดูนะ
ฮะเริ่มซ่อมของเล่นแล้ว ว้าวซ่อมแล้วเหมือนใหม่ทุกตัวเลย <laughs> อะฮะ เคลื่อนไหวได้เองด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว พวกของเล่นที่ถูกซ่อมแซมโดยหน่วยพยาบาลของเล่นนี่นะจะสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เองล่ะ
เดี๋ยวฉันจะเอาของเล่นของตัวเองมาซ่อมมั่งไม่จริงสิบอกชิซุกะด้วยดีกว่า
โนบิตะมีอะไรเหรอจ๊ะ ของเล่นที่พังแล้วเหรอ
ไม่ว่าอะไรก็ซ่อมได้หมดเลยเอามาให้ฉันสิ มาเลยมาเลยเชิญเลยเชิญเลย
ฉันเนี่ยชอบนอนกอดมันเล่นนะจ๊ะสงสัยว่าหูมันจะหักซะแล้วจะซ่อมได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่แล้วแล้วนะมารีบขึ้นมาเถอะ
จ้า
ไม่ต้องห่วงแล้วนะขนาดของเล่นของฉันน่ะมันยังซ่อมได้เหมือนใหม่เลยทุกชิ้น
จ้า อ๋อมีทำความสะอาดให้ด้วยดีจัง ว้าว โอ้โหย ดีจังเลยนะที่ใสสะอาดเหมือนเดิมละ
ว่าแต่ว่า
หืม
จะทำยังไงดีล่ะกองของเล่นเยอะแยะขนาดนี้
เออ
จะเอาไปทิ้งที่ไหนดีเนี่ยนะ
ก็นั่นนะสิ
อะไรกันเนี่ยกองของเล่นพวกนี้ออกไปทิ้งให้หมดนะ
ทำไงดีอะ
พาพวกมันไปไว้ในที่ที่ลับตาคนดีไหม
ก็แล้วมันอยู่ที่ไหนกันเล่าอ๋อภูเขาหลังโรงเรียน
อ๋อ ภูเขาหลังโรงเรียน
ถ้าเป็นที่นี่ต้องโอเคแน่เลยพื้นที่ก็กว้างขวางแสงแดดก็ส่องถึง
นั่นน่ะสินะ นี่พวกเรามาสร้างเมืองของเล่นกันเถอะ
เอ๊ะเมืองของเล่นเหรอ
รวบรวมของเล่นมาให้เยอะๆให้มันมีเพื่อนพวกนี้ไง
ก็ดีนะ
ยอดไปเลยนะ
เราจะสร้างเมืองของเล่นขึ้นมาให้ทุกคนที่นี่นะ ดังนั้นเราจึงต้องมีกฎของเมืองของเล่นข้อที่หนึ่งห้ามทุกคนออกไปจากที่นี่เป็นอันขาด ข้อที่สองทุกคนจะต้องรักกันแล้วก็ให้ความร่วมมือแก่กันด้วย ก็แค่นี้ละ
เอาล่ะไปรวบรวมของเล่นกันเลย
จ้า
โอ้ ตัวเปลือกขี้ดินไปหมดเลยนะนายอ่ะ
เดี๋ยวเราจะซ่อมให้เธอเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อะไอ้นั่นโนบิตะนี่
นี่พวกน้องๆมีของเล่นที่ไม่ต้องการเพราะว่ามันพังแล้วบ้างมะ
ที่พังแล้วเหรอ
มีสิฮะ หมอนั่นทำอะไรของเขาอยู่นะ
เป็นอะไรไปล่ะจ้าหนู
เมโลดี้จังของหนูบาดเจ็บนะคะ
เมโลดี้จังเหรออ๋อจริงด้วยสินะ ไม่เป็นไรหรอกจ้าไปที่เมืองของเล่นด้วยกันเถอะนะ
ฮะแมงของเล่นเหรอ
ฮะ คืบหน้าไปเยอะเลยนะ
ใช่ไหมเล่า
อ่ะ ทุกคนพยายามกันดีจัง
ตามกฎข้อที่สองทุกคนต้องให้ความร่วมมือแก่กันยังไงเล่า
โดเรมอน
ชิซุกะอ่ะแล้วเด็กคนนั้นน่ะ
เขาบอกว่าตุ๊กตาของเขาบาดเจ็บนะจ้า
บาดเจ็บเหรอ
บาดเจ็บเหรอ
ดีจังเลยนะ
ดีละแบบนี้ต้องรวบรวมของเล่นมาอีกจากนั้นก็ทำให้เป็นเมืองใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกเยอะๆเลย
อะไรนะโนบิตะอะไร
ก็ใช่สิเดินไล่เก็บของเล่นที่พังแล้วไปทั่วเมืองเลยล่ะ
น่าสงสัยให้งานนี้
ใช่ไหมล่ะ
ดีละไปหาตัวโนบิตะกันดีกว่าเร็ว
โอเชเลย
มา
สะกดรอยตาม
อืม เฮ้ย
ฮะ
เหรองั้นก็ดีแล้วล่ะ
โอ้ยมือของเล่นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
หนอเจ้าโนบิตะแอบมาทำเรื่องสนุกคนเดียวได้ยังไงเนี่ย
อะ ของเล่นที่ฉันให้โนบิตะไปนี่นาทำไมมันไม่พังแล้วล่ะ หน่อยแน่เจ้านี่ นี่โนบิตะ
อ่ะเซเนโอ
ขี้โกงนี่นาซ่อมของเล่นมาใช้ใหม่แบบเนี้ย
ก็นายไม่ต้องการแล้วไม่ใช่เหรอแล้วฉันก็ซ่อมของของฉันมันผิดตรงไหนอะฮะ
ไม่ต้องมาพูดมากถ้าไม่พังแล้วฉันก็ขอคืน
เฮ้ยพูดเราจะได้แบบนี้ได้ไงอะ ใจแอน
นี่เฮ้อจากนี้ไปที่นี่จะเป็นเมืองของฉัน ฉันจะยึดเลย
ว่าไงนะ
ที่นี่เนี่ยเป็นเมืองของพวกของเล่นเขานะ
ใช่แล้ว
โนคุนะฉันจะใช้เป็นฐานลับของฉันต่อไปนี่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะใจแอน
ถ้าไม่อยากให้เมืองถูกทำลายไปมากกว่านี้ก็มอบเมืองมาให้เราซะดี
หา
โอ้ย
ฉันจะปกป้องเมืองของเล่นเอง
น้อยเอ้ยมาเลยมาเลย มาเลย
โอ๊ย
เล่นบทก็อดซิลล่ากับฉันเหรอนี่ตัดพุ่มเลย
อ๋อโนบิตะ
โนบิตะ
นายไม่มีทางที่จะเอาชนะคนอย่างฉันได้หรอกจะบอกให้โอ้ใครเคลี้ยงจะใครเจ็บเจ็บฝีมือใครบอกว่าโอ้โหโอ้โหมันลุมมันลุมมันลุมโอ้ยมันลุมกัดมันลุมกัดโอ้ยมันลุมกัดโอ้ยอย่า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 เดี๋ยวหูขาดเดี๋ยวหูขาดโอ้ยอย่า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 
พวกของเล่นกำลังปกป้องเมืองของตัวเองนะฮะ
หน่อยพวกแกเป็นแค่ของเล่นอย่าทำอวดดีกับฉันนะเคลี้ยงทิ้งเลย เป็นไง เป็นยังไง
ของเล่นของฉัน
นี่นะเป็นยังไง
เมโลดี้จัง เมโลดี้โอ้เงียบซะเงียบซะ เฮ้ยใจแอน
ใจแอน
ทำเด็กเล็กๆร้องไห้ด้วยอะแอน
คือฉันโทษนะคือ ขอโทษที
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดีจังเลยนะที่เขาหายอารมณ์เสียแล้วอะแต่
เออ
หรือว่าพวกนายก็อยากจะกลับไปที่บ้านของตัวเองเหมือนกันน่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะกฎข้อที่3ของเล่นชิ้นไหนอยากกลับบ้านก็กลับได้เลยแต่ว่าต้องทำตัวให้เป็นเหมือนของเล่นธรรมดาด้วยนะ
โชคดีนะ
โชคดีนะ
โชคดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พวกนายเองก็อยากจะกลับไปบ้านซึเนโอะใช่ไหม
เงี้ยวเงี้ยว
อะไรกันล่ะกลับไปเถอะนะจากนี้ไปฉันจะถนอมพวกนายอย่างดีเลยนะ
ใช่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 
เขาจะยอมไหมเนี่ย
นาขอร้องละกลับไปอยู่บ้านฉันเถอะนะ
ยอมไหมยอมไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา